เข้ามาแล้วก็ลูกนี้ขึ้นโหม่งโดยเจนรบยิงอีกทีหนึ่ง 1-0 1-0 ครับโอ้โหบีจีมา
ต้องดูอยู่ที่ผู้ตัดสินนะครับ
ให้สัญลักษณ์ ไม่ให้ครับ
ไม่ได้แต่ว่ายังตามเก็บได้แล้วจ่ายต่อมา ตรงนี้เข้าซ้ายแล้วได้ยิงบอลแฉลบแล้วครับ โอ้โหก็ชัดเจนนะครับ
โอ้
น่าจะชัดครับทำไมเดียวจังหวะนี้หลอกเข้าแตะไปแล้วแหละครับ คือจะยาวไม่ยาวไม่รู้ครับแต่ว่ามีการสัมผัสจังหวะนี้ก็ต้อง
จุดโทษครับ ศิวกรเตะมุมปั่นเข้ามาลูกนี้ได้โขกแล้วคลุกคลิกสุดท้าย จะฟ้องโดนแขน เกมนี่ทดมา7 นาที ครับ สุดท้ายยืน
แล้วก็เปิดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ไปเข้าศีรษะทางเดลูไม่ครับเชียงใหม่ นี่ครับ เป็นจุดโทษนะครับโอ้โห ทางซ้ายของเฮแบร์ตีฟันตรงนี้โอ้โหเอามีฟองแล้วสุดท้ายจุดโทษนะครับ
โอ้โห ดูว่าใช้มือออกมาช่วยในการสกัดบอล
มาให้วรชิตแล้วลูกนี้ล็อกมาไม่ได้แล้วครับมีธง
อยู่ในลายครับผู้ตัดสินแบบนี้ฮะ
อยู่ตรงเส้นนะครับก็ได้เป็นประตูขึ้นนะเปิดเลียดเข้าไปกรวิทย์แต่งแล้วลูกนี้ล่วงลงไปผู้ตัดสินเป่าจุดโทษค้รับ
โอ ดูครับ เขา โอ้โหผู้ตัดสิน VAR แล้วครับ จะเอายังไงฮะลูกนี้ฮะ
คือตอนนี้ยังไงก็ต้องเช็ค VAR กันก่อนนะครับ
ครับ